สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตทำงานดำสักงานนะครับผมงานพ่อค้ายานะ ฮัลโหลพี่โน
ครับ
ครับผม มันต้องไปจุดจุดจุดนี้เลยใช่ไหมพี่แต่ว่าคือผมมาทำได้แต่ผมขายไม่ได้ถูกปะ
ขายได้โพได้ไง แต่มันแต่อย่าเพิ่งไปโพเลยเก็บไปก่อนดีกว่า
ไม่เพราะว่าผมไม่มีผมไม่มีบัตรไอ้นู้นไงบัตรพ่อค้ายาไงผมมีแต่บัตรงานดำ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว
ใช้ได้เหมือนกันเหรอ
ไม่บัตรพ่อค้ายาไม่เกี่ยว
อ๋อ
อันนี้เราเราเราไปเก็บแล้วก็ไป โพได้ไง
โอเคพี่ชายอันนี้เราไปทำอะไรนะกัญชาหรือว่าโคเคน
บัตรพ่อค้ายาไว้ทำแค่เงินแดงเฉย
อ๋อ จัดไปพี่
ๆไปถอนไปแล้วพี่อะ หาจุดเหินอย่างเดียวให้ได้เนาะ
<laughs> ผมยังไม่รู้เลยพี่
<laughs>
ฮะเราจะไปกินคุกกี้ใช่ไหมพี่
ใช่แล้วมีสิทธิ์กินซุกี้สูงมาก
<laughs> ประมาณเก้าสิบเก้าพี่
เก้าสิบ
เพราะว่าเมื่อกี้ดวงก็โคตรดีอะต้องไปพาวรถใหม่ด้วยอ่ะ
เก็บเก็บสักคนยี่สิบพอนะพี่ว่า
ได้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 
ไม่ต้องเอาเยอะหรอกเพราะว่าเราไม่มีสเกล
เพราะว่ามันมันไม่ได้เก็บเหมือนกับไอ เหมือนไก่นู้นใช่ไหมพี่เหมือนกับจกปูนใช่ไหม
ใช่ใช่ ตอนนี้ตำรวจสิบเอ็ดคนด้วย เดี๋ยวรอดูก่อนเพราะต้องมันต้องมีสเกลไง
ถือว่า ถือว่า ถือว่าเยอะไหมอ่ะ
ถ้าขายยาเนี่ยต้องมีสเกลไงจริง
ได้
ๆแต่ครั้นี้ว่าเรา เราไปกันสองคนเราต้องลุยเดี่ยวไปตามเขาน่าจะมีคนเก็บอยู่หรือมั้งต้องวัดดวง
วัดดวงกัน
ถ้ามีคนเก็บอยู่เราก็เก็บตาม
ได้ได้ได้พี่ มันเป็นยาอะไรนะพี่โคเคนเหรอนี่
ไปโคเคนก่อนแล้วกัน
ได้ได้ได้
ไม่เต้ยพี่เก็บมาหลายหลายรอบแล้วก็น่าจะครบหนึ่งก็ ผสมของก็ได้ได้หลายอย่าง
แต่ก็ได้อยู่ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ของไอ้ยามันแพงนะ
ยาแพงอ่ะที่ผมเห็นในนั้นอ่ะ
เก็บยากด้วย เดี๋ยวน้องไปน้องจะรู้เอง
นั่นแหละดิแต่เงินเงินในตัวผมมีแค่ศูนย์บาท
<laughs> ติดบินนะ
น่าจะต้องติดบินเฮ้ยมันต้องไม่ติดบินดิเพราะเราไม่โดน
<laughs> เอายี่สิบพอยี่สิบพอถ้าถึงยี่สิบนะ
ได้ได้ได้
ยี่สิบพอนะ อย่างมากอย่างน้อยๆก็ต้องแค่สองชั่วโมง
ได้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  สองชั่วโมงก็พอได้มือนะพี่
จริงนะเรามีสเกลอ่ะเราเก็บได้ชิวๆนะ
ใช่ใช่
มีคนดูต้นทางอ่ะ
ใช่ เราแค่วิ่งหนีให้พ้นเคสเขาใช่ปะ โอ้โหยังไม่เคยทำ
พยายามเอาแฟชั่นออกด้วยเนาะ
ได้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 พี่
มันโจ่งแจ้งมาก
จัดไปพี่ชาย ติดติด ดีผมไม่ได้ใส่เสื้อแก๊งมา ผมไม่ได้ใส่เสื้อสมาคมมาเมื่อกี้ พี่โนเปลี่ยนชุดแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ใครวะน่ะ เข้ามาอีกแล้วอ่ะในแชท
ใช่เหรอพี่ชา
แคนดี้เอาชาเหรอ
ชาชาพี่ชา
ใช่เหรอชาน่ะ
ใช่พี่ชาปะ
ไม่ใช่
ฮัลโหลครับ อีกคนนึงใครอ่ะ ตรงนี้นะพี่
ใจเย็นเนาะใจเย็นนี่นี่นี่พอพอก่อน เห็นรถข้างล่างไหมจอดแบบเขาอะ
อ่าอ่าเห็นแล้วไปจอดตรงนั้นเหรอ
ใช่ใช่จอดแบบเขานะ จอดนะหันหัวขึ้นมา จอดใกล้ๆหน่อยนะ
ได้แล้วพี่
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ ลงไปเก็บเลยลงไปเก็บเลย
ได้ได้ได้ มันต้องกดใช้อะไรไหมพี่
เดียวเนี่ยไปเห็นปุ๊บกดอีเลย
อ่ะพี่โนมันต้องกดอะไรไหมอ่ะผมผมไม่มีอะไรเลยอ่ะมันมันกดไม่ได้อะ
กดได้ดิ กด E ไง
ไม่ไม่ขึ้นอ่ะของผมอ่ะ
งานดำไหมอะ
มีมีบัตรอนุญาตงานดำมีอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ไม่ค่อยได้เข้านะพี่ๆเพราะว่าช่วยแฟนทำงานครับ
โอเคจ้า
หมดสิทธิ์สอบ
หน้าโดดี้นี่เอง ว่าใส่
ไม่ทำไมผมเก็บไม่ได้วะพี่
แอบเข้าแอบเข้าคิดถึงเห็นไหมเนี่ยเห็นหนูไหมเนี่ย
มันขึ้นไหมมันขึ้นไหมไอ้นั่นนะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเลยแต่บัตรงานดำผมมีอยู่
หมายความว่าไงวะ
อ่ะ อ่ะตอนนี้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อะไรวะเมื่อกี้ เฮ้ยตำรวจมา
โอ้เดี๋ยวหนูให้แฟนไปพาเอาไปพาหนูไปพาวรถก่อนเดี๋ยวหนูเอามาจอดด้วยแป๊บหนึ่ง
ใครนะพี่ใครนะพี่หนุ่มคนนั้น
พอนะ
เอายี่สิบนะพี่
เราเราเล่นได้เราเล่นได้เนาะ คนมาเยอะคนมาเยอะเล่นได้เล่นได้
โอเคโอเค
เขาไม่เอาเราหรอก
ใช่ใช่ใช่
เขาจะเอาเขาจะเอาไอ้สองคันนี้ก่อน
ใช่ใช่เพราะว่า
เบ
สวัสดีครับ
ฟ
เพราะรถรถรถเขาไม่เหมือนเรา
โคตรมันแรงกว่า
เขาคงไม่เอาเรา
น้องกลมกลืนไปไอ้พวกนี้นะพวกพวกไอ้ห้าสิบโลเนี่ย
ได้ยินไปะเนี่ยเบฟ
วันนี้
ยินได้ยิน
ได้ ได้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 
มันเล่นจริงจัง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเคลียร์งานช่วยแฟนแป๊บหนึ่ง
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวไว้
เดี๋ยวมาเล่นด้วยนะแป๊บหนึ่งนะ
ครับผม
โอ้นานจัด
เราอาจจะต้องรีบไปว่ะ
นานหรอก
รู้สึกว่าคนเริ่มไปแล้ว
ใช่ใช่ พี่ได้เท่าไหร่แล้ว
รีบเก็บรีบเก็บก่อน
ได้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 ถ้าพี่บอกว่าไปผมก็ไปเลย ผมได้เจ็ดแล้วตอนนี้
สักยี่สิบพอยี่สิบพอได้อยู่ปะ
โอเคโอเคโอเคพี่
สิบบอกพี่นะ
ได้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  ทุกคนเริ่มไปแล้ว
เก็บกัญชาโคเคนกันอยู่เหรอ
เก็บโอเคพี่เก็บโอเค นานจัด
แต่พี่ถึงไม่ค่อยอยากไปเก็บกันน้อยมาก
ใช่พี่ เอ้าอะไรของมัน รู้สึกมัน เงียบเนาะตอนนี้เนี่ย
เก็บสะสมเอาไว้อะเผื่อได้ใช้
ใช่พี่
กว่าโคนะ
เพราะถ้าตำรวจเข้ามาก็ต้องเปิดวอก่อนไม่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 
ใครมาวะ มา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 
ใช่ไหมพี่
เล่นได้ถ้ามีสองคันนี้เล่นได้
ได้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 มีสองคันนี้อยู่
ตรงเราเดี๋ยวเรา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 หนี
เพราะเขาน่าจะเอาสองคันนี้
อย่างเดียวนะซัดขึ้นบนอย่างเดียวนะ ถ้าเจอตำรวจ
ได้ ได้พี่
ขับไม่ต้องไม่ต้องรีบ
ไป
อย่างเดียว
นู่นเลยใช่ปะไปยูนิคอร์นเลยใช่ปะ
เรเบลเลยไปเรเบลเลย
อ๋อเรเบลเรเบลได้ได้ได้ ที่หมายเรเบล เก็บยัดตู้ใช่ปะ ใกล้แล้วพี่อีกสองสามอันละ อุ้ยสบายเลยพี่เนี่ย คนเยอะคนเยอะ
ไปเล่นได้คนเยอะคนเยอะ
ใช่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  พี่เอายี่สิบใช่ปะ
อะไรนะอะไรนะ
เอาแค่ยี่สิบใช่ไหม
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้คนเยอะมากเลย
ตำรวจไม่น่าเล่นเรา
ไม่น่าเล่นหรอกพี่ ดูรถเรามา โอ้โหรถรถรถคันที่ตำรวจน่าเล่นสามคันเลยพี่
ใช่
ถ้าถ้าเสร็จพี่บอกผมนะถ้ายังไงผมไปเรื่อย
ก่อนเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเก็บได้
ๆได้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 
ไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ตำรวจลงหรือยังครับเนี่ย
ไปเดี๋ยวรีบไปกันนะเรา ไปอีกสักสองสองสองอันพอนะสองอันพอไปเนี่ยนะ
ยังไม่ลงครับ
ได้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 
พูดมากระวังลาภหายนะเว้ย
ได้
อ๋อ
เขาบอกว่าตำรวจโอเคโอเคพี่จบนี้แล้วผมไป
ครับ
เดี๋ยวอันนี้ไปไปเลยนะ
เพราะว่าเขาเขามีสเกลยิงไงเขาบอกว่าตำรวจ
เจอกันในคุกนะครับ
คนเยอะ
โอเคโอเคโอเคพี่ไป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 
หนีเลยหนีเลย
ไว้เจอกันในคุกครับ
ไปไปไป ตกลงไปใช่ไหม โอเคไป
ไปเลยเนาะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่มีสเกลมาเราไปเรเบลเก็บของให้ได้นั่นแหละ
ใช่พี่ใช่
น้องได้กี่อันพี่ได้ประมาณเท่าไหร่วะ
อะไรอะพี่
พี่ได้มายี่สิบห้า
ผมได้ไปยี่สิบเท่าไหร่วะพี่ยี่สิบกว่า
เออเจ๋ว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  พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ได้มาเกือบครึ่งร้อยแล้ว
ยี่สิบสองอะประมาณนั้นอะ
พี่พี่กับไอเตอร์ก็ได้มาเกือบครึ่งร้อยเหมือนกัน บวกกันได้ เหลือแค่ไปโพนะ
ถ้าเส้นนี้ผมวิ่งเร็วได้อยู่พี่
เดี๋ยวพี่จะเก็บไว้กับน้องสองคนนะตกงานดำ
ได้ได้ได้
หนีก่อนเดี๋ยวไงตำรวจก็ต้องมาไล่อยู่แล้วเราไม่รู้จังหวะจังหวะไง
คือมามาอยู่แล้วถูกไหมพี่
มาอยู่แล้วมันมาอยู่แล้วล่ะ เคสมันขึ้นอยู่แล้วแต่มันแค่ปล่อยไง
ใช่เพราะเขาปล่อยเราอยู่ตอนนี้
ติดคุกเสียเวลาอยู่พี่เล็กดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
ได้มาถือว่าได้มาเยอะอยู่โอเคอยู่ ครึ่งร้อย ค่อยๆเก็บกันไปไม่ต้องไม่รีบร้อน
มันต้องไปแบบเรื่อยๆนะพี่นะ
มีจังหวะเออมีจังหวะเราหาจังหวะดีๆอ่ะ
เหมือนเมื่อกี้อะจังหวะดีเลยเพราะว่า
เก็บมาทีละนิดทีละนิดแต่เออไปกันสองคนเก็บกันมาสักสี่สิบห้าสิบ
คนมันเยอะไง
สะสมสะสมเรื่อยๆแล้วค่อยไปโปร
อ๋อแต่ว่ามันต้องมีจุดจุดโพจริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ มียาดีกว่ามีปูนนะพี่ว่า
ใช่เพราะว่ายามันก็ได้เยอะนะ แล้วถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าเราเก็บในตู้แล้วพี่ ถ้าเก็บถ้าเก็บในรถอ่ะ
เอาพี่ต้องเอา
เข้าแล้วครับขอบคุณอ้าวพีไอสี่พันสองเลยเหรอ โอ้ขอบคุณมากครับ
พี่พี่ผมเสร็จแล้ว ผมเสร็จแล้วผมเสร็จแล้ว พี่จะเก็บไว้ที่ผมใช่ปะ โอเคโอเค
ใช่
จำไว้ด้วย
เจอไอ้เต้ยมาเข้ามาจั่วกัน
ได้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  พี่ลำโพงสวัสดีครับ พี่ลำโพงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชาย
ครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ <laughs>
ชื่ออะไรครับ
พี่มาพี่มากับใครครับเนี่ย
โอเค
เสียงใคร
เจ๊เจ๊จะมาตรงนี้แล้วนึงนะ
อ๋อ
ค่ะรอได้ค่ะ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
อันนี้แนะนำหน่อยครับแนะนำหน่อยครับ
ผมผมชื่อใจร้าครับ
อืม
พี่ชื่อกะปิค่ะพี่ชื่อกะปิ
คนนี้
สวัสดีครับครับพี่
ดิฉันชื่อว่ากะปิค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณพกา
สวัสดีค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวไปพี่นะ
คุณปื๊ดใช่คุณปื๊ดไหมเนี่ย
ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะพี่
วิน ก็ว่างกันเลยครับ ไก่ กับ ฮะอะอะไรซ่าซ่านะ
ของใคร
พิซซ่า
ตังค์เริ่มหมดแล้ว
อ๋อกะปิกับพิซซ่าโคตรโคตรเข้า
มีกัญชา
อะไร
กันเลย
มีกัญชาโพขายไหมครับ
พี่
สุดครับสุด
ไปพี่
โอเคเนาะเข้าใจแล้ว
โอเคโอเคผมพิมพ์ไปละ พี่จะทำอะไรต่อผมไปกดตามไว้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
ได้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  เรียบร้อยนะพี่ ได้